สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้ครูทีมก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูเทคนิคหรือวิธีการอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการป้องกัน ปูนะคะ ปูนาที่จะมากัดต้นข้าวเรานะคะ อันนี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่มันกัดไปแล้วนะคะ เพราะว่าที่นาของครูทับทิมนะคะ ปีนี้เราดำนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปก่อนหน้าก็คือเราทำนาดำข้าวเหนียวดำศิลาพรนะคะ ปัญหาที่เราเกิดก็คืออาจจะเนื่องด้วยเรา เป็น นาดำที่เป็นนาอินทรีย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ใช้ สารเคมีใดๆนะคะ เพราะฉะนั้นปูหอยก็ยังอยู่นะคะเพื่อน ทีนี้ก็จะมีมากัดนะคะ เราปักดำลงไปนะคะ มีมากัด เราก็จะแก้ปัญหาง่ายๆ แล้วก็เป็นเทคนิคนี้มา บอกเพื่อนๆนะคะ ก็คือเรา จะใช้พอเราซ่อมลงไปแล้วนะคะ เราก็ใช้ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ โรยไปอีกรอบหนึ่งหรือเพื่อนๆจะใช้วิธีการนี้ก็ได้นะคะ ก็คือ ใช้วิธีการว่าเราถอน ต้นกล้าขึ้นมาแล้วเราก็ อาจจะแช่ด้วย ปุ๋ยขี้ไก่ไว้รอบๆ แล้วค่อยเอาไปปักดำก็ได้นะคะ หรืออีกวิธีการหนึ่งก็จะใช้วิธีการนี้ ข้อดีของวิธีการนี้นะคะ โดยเฉพาะที่เป็นนาอินทรีย์นะคะ ก็ถือว่าเราเป็นการ ใส่ปุ๋ยเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้าวที่เราปักดำไปได้ประมาณเกือบจะเดือนแล้วนะคะ ต้นข้าวก็เริ่มแตกกอแล้วนะคะ แต่เราก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ ก็คือจริงๆแล้วลองซ่อมไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าเราโรยปุ๋ยขี้ไก่ณตอนนั้นนะคะ เพราะว่าปกติแล้วก็คือเรา นาดำของเราเนี่ยนะคะ เราใส่ปุ๋ยรองพื้นก่อนที่จะไถปั่นเพื่อปักดำนะคะ มันเป็นระยะเวลาที่มันใกล้กันเกินไปนะคะ เราก็เลยไม่อยากโรยปุ๋ยขี้ไก่นะคะ ทีนี้ก็พอได้ เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ ที่ต้นข้าวเราตั้งตัวนะคะ แล้วเราก็มีปัญหาในเรื่องของปูนี่แหละเพื่อนนะคะ ถ้าให้ดีนะเพื่อนก็ปักดำไปแล้วก็ โรยไปเลยก็ได้นะคะ แต่ของเราเนี่ยเรา ดูว่าต้นกล้าต้นข้าวเรายังไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะคะ แล้วดูว่ามันจะมีไหมนะคะมีปัญหาตรงนั้นไหมพอเกิดปัญหาก็ หากล้ามาปักดำก่อนเนาะมาซ่อมก่อนแล้วค่อยโรยปุ๋ยนะคะ โรยปุ๋ยขี้ไก่ไปเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นการ ให้อาหารข้าวเราไปด้วยนะคะ เพื่อนแล้วก็แก้ปัญหาตรงนี้ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ เพื่อนที่มันมีปัญหาในเรื่องของปูกัดนะคะ เราก็โรยปุ๋ยไปแล้วนะคะ โรยปุ๋ยขี้ไก่ไปแล้วนะคะ เพื่อป้องกันปัญหาตรงนี้นะคะ ก็ไม่เยอะนะคะสำหรับแปลงนี้ก็ไม่เยอะนะคะ ก็ถือว่า ข้อดีของมันก็คือ ต้นกล้าหรือต้นข้าวที่เราซ่อมลงไปก็จะได้เขียวทันเพื่อนด้วยเนาะ ได้เขียวทันเพื่อนด้วย เราพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการของคนโบราณโบราณนะคะ แล้วก็ ในส่วนที่มันเป็นแปลงนาที่เป็นอินทรีย์ของเรา เราจะใช้ ยาอะไรต่างๆ ผสมอะไรต่างๆ มาให้ปูกินเนี่ยเราไม่ทำนะคะ เราก็จะใช้ได้แค่วิธีการนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการที่ โบราณโบราณท่านได้แนะนำมานะคะ เราก็นำมาใช้นะคะ สำหรับในบางท่านที่ไม่เป็นนาอินทรีย์ก็ไม่ได้ห่วงในเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการที่ สำหรับคนที่จะทำนาดำนะคะ อาจจะเป็นนาดำที่ไม่เยอะเหมือนครูทิมเนี่ยนะคะ 4-5 ไร่เนี่ยนะคะ เราก็สามารถทำได้เนาะ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็ <coughs> โรยปุ๋ยไปนะคะ ยังไม่ถึงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคนงานก็จะมาโรยปุ๋ยให้นะคะ ตอนนี้เพิ่งซ่อมนะคะเพื่อน ซ่อม ความเขียวก็ไม่ทันเพื่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็ป้องกันทั้งว่าปูแล้วก็ เพิ่มอาหารให้ต้นข้าวนะคะ จะได้ทันเพื่อน ก็ถือว่าคลิปนี้นะคะ เป็นเทคนิคเล็กน้อยนะคะ มาฝากเพื่อนนะคะ ใน สถานการณ์ที่เราทำนาดำแล้ว เราเจอปัญหาก็คือปูนะคะ ตัวปูนาเนี่ยมากัดข้าวเรานะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้าชมคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดติดตามให้กำลังใจนะคะ ในการทำคลิปดีๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ